ครับ
ได้อาวุธไหนบ้างเลยวันนี้ที่มั่นใจ
ได้แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายจะเก่งกว่า
อาวุธไหนของพี่เขาเลยที่น่าจะสร้างความลำบากใจให้กับเราบ้าง
อะไรนะครับ
อาวุธไหนของพี่เขาที่น่ากลัว
ก็มีเขาในนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ครับ
ในยกห้าเราก็ไม่คาดสนใจใช่ไหมเขาโดนแข้งขวาไป
ครับ ก็ผ่านเยอะครับ
ผล
ครับ
ผลออกมาเสมออย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ผมก็เสียใจนิดนึง
อาฉีดเท่าไหร่ครับน้อง
ถ้าชนะห้าหมื่น
ห้าหมื่นอืม พี่เขาบอกอยากแก้มือ น้ำหนักเท่าเดิม
ครับได้ได้ครับ
อืม
กลางวันนะ
กลางวันนะไหวไหม
อ่า
ได้ครับ
ร่างกายไฟต์นี้ของเราเป็นไงบ้าง
ก็ตัวซ้อมมาเต็มที่ครับ
ดีกว่าเป็นเทียบไปต่อยวันไกนี่เป็นไง เป็นไงบ้าง
ก็ดีเท่ากัน
มีเท่ากันนะเออ
สไตล์มันต้องปรับเยอะไหม จากต่อยสามยกแล้วมาต่อยห้ายกเนี่ย
ก็ปรับก็ปรับเยอะนิดนึงครับ
อืม
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนมวยไหมกองเชียร์เรา
ก็ขอโทษด้วยครับที่วันนี้ไม่ชนะฝากเป็นกำลังใจตรงตัวไว้ด้วยครับสู้ต่อไปครับ
โอเค โอเค ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันจันทร์ให้วัน